ตามพี่กิ่งเหมยไปเลยนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห เยอะแยะมากมาย กิ่งเหมย ชอบหรือยัง เจอตัวที่ชอบหรือยัง เนี่ยม้าโพนี่สีชมพู น่ารักมาก
น่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
ให้หมดตรงนั้นก็มี
โอ้ รถก็วิ่งเข้ามาซื้อของกันเยอะแยะเลย ต่อคิวกันด้วย ที่บ้านหนองสโหน
โอ้
ทำแบบนี้หมดเลยนะคะ
น้องกับกระต่าย
พี่เหมยชอบกระต่ายเหรอ
ต้องดูไหน
ตามกิ่งเหมยไปดีกว่า
เหมือนจะไปโดน ตัวเขานะมันจะแตกนะ ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์กินพืชก็มี โอ้โห เยอะมากเลย ดูดิ
แม่มาดูหมูทอง
ร่ำรวยเงินทอง โอ้ เยอะแยะมากมาย กิ่งเหมยพาเพื่อนๆไปดูอะไร หมูทองเหรอ หมูทองมันขี่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ขี่ไม่ได้
ลองดูดิ เหมยขี่ได้ไหม โอ้โห อย่านั่งแรง เดี๋ยวของเขาหัก
ขี่ได้
สรุปว่าถ้าพ่อให้เลือกตัวหนึ่งเหมยจะเอาอะไร
ไม่ดู
เอาตัวที่ขี่ได้ดีไหม
ไม่ไม่อยากขี่
โอ้ยเป็ดน้อยน่ารัก ไหนมาให้แม่ดูหน่อย อุ้ยตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวละยี่สิบบาท ถูกมากเลย
ดูต่อ
ถูกมากเลยอ่ะ
ไม่มีเจ้าหญิงด้วย
นี่เป็นแหล่งผลิตเลยนะคะ มีเจ้าหญิงด้วยเหรอ ตามกิ่งเหมยไปดีกว่า เจ้าหญิงอยู่ไหนอะคะ รอหน่อย รอหน่อย ตัวเท่าไหร่คะม้าโพนี่
ห้า
เจ็ดห้าเลยเหรอ น่ะตัวสีชมพูตัวนั้นน่ะสวย
แล้วค่ะเพราะว่า
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ที่นี่เขาก็ทำเอง
เนี่ยค่ะ
นี่เจ้าหญิง
ที่เนี่ยเขาทำเอง คุณพ่อกำลังต่อรองราคาอยู่ เขาทำสวยมากเลย
แกดูเจ้าหญิง
อุ๊ย เจ้าหญิง เฮ้ย เจ้าหญิงกับไอโลฮาร์ดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ฮัลโหลฮะ
ไอโลฮาร์ดเหรอ อันนี้ล่ะ ตัวเนี้ย
ไม่รู้
ไอ้มดแดง สไปเดอร์แมนก็มี ไอรอนแมนก็มีอ่ะพี่เหมย
แม่มีสิงโตด้วย
มีสิงโตด้วยเหรอ เนี่ย กวินชอบตัวนี้น่ะ
แม่มีไอ้ของขาวด้วย
อ๋อ ดูดิ กังหันก็มี เนี่ย ไอ้มดแดง ไอ้โลฮาร์ด แบ็คแมน โอ้โห มีหมดเลย โอ้ย แบ็คแมนตาเขาหวานมากเลยอ่ะ สงสัยเป็นแบ็คแมนผู้หญิง พี่เหมยดูดิ แบ็คแมนตาหวานมาก
เหมือนผู้หญิงเลย
พ่อพ่อชอบไอรอนแมนนะ อันนี้เป็นรูปปั้นใช่ไหมคะ
เป็นปูนปั้นเลยค่ะ เป็นปูนปั้นเป็นงานสต็อกงาน
อ๋อ
ปกติจะไม่เหลือแต่อันนี้เป็นงานมีสต็อกเหลือ เพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมก็เลย
อ๋อ มันมีตัวเล็กๆกว่านี้ไหมคะ ที่ที่ไม่แพง ตัวละสามพันห้าหมดเลยใช่ไหมคะ
ปกติสามพันห้าค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเศรษฐกิจแล้วเนาะก็เลย ตอนนี้ก็เหลือสองพันแปด
เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เหลือสองพันแปดจากสามพันห้าเพื่อน
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงเศรษฐกิจด้วย
ๆเหรอคะ
ค่ะถ้าขายแม่ค้าด้วยกันก็ปกติก็สามพันห้าแล้วก็ให้แม่ค้าไปบวกกันเองต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันเศรษฐกิจเริ่มไม่ค่อยดีก็เลยเหลือสองพันแปดอะไรประมาณนี้
สามพันห้าลดได้สองพันแปด
ค่ะถ้า
เดี๋ยวดูตัวอื่นต่อ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ปั้นเองเลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือรับมาจาก เอ่อที่ที่ของเขาเลยอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือเขาจะเป็นออเดอร์สั่งเลยอะ
ออเดอร์สั่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นออเดอร์สั่งมา ตัวนี้ไดโนเสาร์พวกนี้น่าจะเป็น เอ่อ ที่วางแจกันดอกไม้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะแต่ปลูกในนี้ก็ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ ตัวเล็กนั่น
โอ้น่ารักมาก
อันนั้นก็จะเป็นแบบว่านั่งได้อะไร
ค่ะ พวกนั้นก็คือนั่งได้
มีสองไซส์ใช่ค่ะมีสองไซส์อันนี้นั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะรับน้ำหนักได้ดีมาก
เขา เอ่อ ข้างในเขาจะ เขาทำจากปูน
ปูนกับใยเขาเรียกว่าใยอะไร
อ๋อแต่ว่าไม่มีโครงเหล็กใช่ไหมคะ จะเป็นปูนเลย
ไม่ค่ะถ้าเป็นโครงเหล็กเขาจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้อย่างพญานาคอะไรประมาณนี้อะค่ะคืออันนี้เขาเป็นเป็นปูนที่ว่าเขาโปะโปะหนาๆไปเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะดูก่อนได้นะ
เป็นปูน อย่างตัว ตัวควายตัวเนี้ยเท่าไหร่อะคะเนี่ย ตัวเท่าเนี้ย
อันนี้เหรอคะเขาจะมีหลายไซส์นะคะอันนี้คือตัวสามร้อยห้าสิบ
อืม สามร้อยห้าสิบตัวนี้
เนี่ยค่ะอันนี้ก็ร้อยห้าสิบเพราะว่าเป็นตัวลูก
ตัวลูกร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
เขาคงขี่ไม่ได้ เอาไปตั้งประดับเนาะ ถ้าซื้อ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเป็นดินเผาค่ะ
ค่ะ มันจะแตกอะเนาะ
ดิน
ถ้านั่งได้ต้องเป็นตัวนู้น ตัวนู้นเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นตัวใหญ่เลยสามพันห้าเลยแต่ไปข้างหน้าสองพันห้าค่ะพวกมิกกี้เมาส์ตัวน้อย
ตรงนู้นค่ะ อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวพี่ขอชมทั่วๆร้านก่อนนะคะ
ๆได้ค่ะค่ะเรา
ค่ะ ขออนุญาตบันทึกวิดีโอ
ได้เลยค่ะ
<laughs> ลง YouTube ให้ค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
อันนี้คือชื่อร้านหนูจัน
ร้านหนูจันเครื่องปั้นนะคะนะป้ายเขานะคะ
ค่ะ แม่ส่วนมากร้านนี้จะเป็นร้านโต๊ะชุด
อ๋อ ร้านโต๊ะชุดคือ
ใช่ค่ะพวกโต๊ะพวกอะไรที่ว่าน่าแต่ว่าพอขายแต่ตัวชุดมันก็อันนั้นก็เลยเอาของทุกอย่างมาตุ๊กตาดินเผา
แบบนั้น อ๋อ
พวกป้ายพวกอะไรเป็นงานปูนกับงานดินเผาอะไรประมาณ
ค่ะเป็นงานปูนและงานดินเผา สรุปว่าเหมยชอบตัวไหนลูก เอาตัวเล็กๆนะ พ่อไม่มีตังค์นะต้องเอาตัวเล็ก
อันนั้นก็ตัวยี่สิบบาทเลยค่ะ ดูได้เลย
<laughs>
โซนครอบครัวก็มีค่ะครอบครัวก็ละร้อยอืมโซนครอบครัวน่ารักน่ารัก
อุ้ยปลาฉลาม
เป็น ไม่ใช่
ไปใจเหรอ
ปลาฉลามเหรอเนี่ย
อันนี้จะเป็นโซนของจิ๋วของเล็ก
ของจิ๋วตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละยี่สิบบาทหมดเลยค่ะทั้งแถบเลยอันนี้จะเป็นโซนยี่สิบหมดเลยนะคะ
อุ้ยตัวละยี่สิบบาท ไดโนเสาร์เจ้ากวิน เจ้ากวินซื้อไปเจ้ากวินต้องทุบๆแน่เลย
กุ๊ก
<laughs> เคาะโป๊กโป๊ก
กุ๊กกุ๊กคืออะไร
กวินจะเคาะโป๊กโป๊กแล้วก็แตกไง
ถ้าถูกใจไปดูได้
เราจะเอา
อันนี้จะเป็นโซนครอบครัวโซนครอบครัว
ค่ะ
มีสองฝั่ง
มีโซนครอบครัวเราอยากได้ตัวที่นั่งได้แล้วราคา
แม่ พ่อหายไป
ไม่ค่อย
นั่งได้ค่ะ
ไหน
แพง
เป็นแบบนั้นจะเป็น
อ่ะ
แม่
ไปดูข้างในกับพ่อดีกว่าปะ
พวกป้า พวกสัตว์
พ่อ
สวยมากข้างใน
แล้วเขาจะนั่งได้นะเขาจะอยู่ที่ตัวละพันเองค่ะ ชุด
อ๋อ
ตัวละพันเอง อันนี้คือราคา
ต่อรองได้นะคะ ราคาส่ง <laughs>
นั่งได้อะไรได้นั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วเขาก็สี่คน
ค่ะ โอ้ สีสันเขาสวยดีเนาะพ่อ
ใช่ค่ะ
ไปด้วย
ดูดิ
นั่งได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ
เหม็น
รุ่นเนี้ยเขามีฐาน
แล้วน้ำหนักเขาจะเบาเวลายก
อืม ค่ะ คือข้างในเขาจะโป่ง
ใช่
ข้างในเขาจะโป่ง
อืมเจ๊มา
เจมา
คุยกับเจ้าของก็ได้เวลา
ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็น
อันนี้เขาเรียกตะแป๊ะ
อ๋อ ที่ดังอ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ดังอยู่ข้างหน้าเลยค่ะอันนี้จะเป็นรากไม้ รากไม้อย่างดีเลย
อืม
ใช่เขาอยู่ได้นานแช่น้ำเท่าไหร่เขาก็ไม่ลอกไม่
อ๋อ เรา เราต้องทำยังไงคะเนี่ย ต้องเสียบปลั๊กเหรอ
ก็คือใช้ปั๊มค่ะปั๊มแล้วก็ปัก
อ๋อใช้ปั๊มตัว
ปั๊มพันหกก็แรง
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่จะอยู่ที่พันหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวเล็กตัวเล็กตรงนั้นนะคะแปดร้อย
อืม แปดร้อย
ค่ะอันนี้คือราคา
ค่ะ
เขาเป็นรากไม้อย่างดี
เขาเป็นรากไม้ แช่น้ำได้
ค่ะแล้วเขาก็จะเสียงดังตลอดเวลา
เหมือนกังหัน อ๋อ
เสียงดังแบบนี้
เนี่ยค่ะ เขามีครกเหมือนครกอะเหมย
ค่ะ
เนี่ย เขาหมุนตรงเนี้ย
อะไรอะพ่อ
แช่น้ำได้นานอันนี้ก็
เขาก็จะตำ
หนักไหม
แช่มาหลายปีแล้วจะไม่
อ๋อ
อ้วนไหม
เนี่ยเนี่ย เวลาเราหมุนเนี่ยเขาก็จะตำเอง นี่ไง นี่ไง เออ เก๋ดี
ได้ค่ะ